มา นี่ได้แล้วอ๋อ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ อันนี้กล่อง
สวัสดี แกมี่
DIY My Gummy
ไอ้วัน
เป็นการทำกัมมี่เยลลี่แบบทำเอง เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะทำมาโอเคงั้นทำเยลลี่ก่อนนะครับ มีเยลลี่ DIY My Gummy
กัมบี้ได้เป็นส้มแมวเหมียวค่ะ
มี 3ซอง อย่างแรกต้องตัดข้อหนึ่งตัดหลุม
อุ้ย
สามเหลี่ยมออกจากถาดนะครับ
ตัด
ตัดสามเหลี่ยมออกนะครับ
น้ำหนึ่งฟอง
แล้วก็ตัดซองเยลลี่ด้านบนนำหลุมสามเหลี่ยมตวงน้ำให้พอดีขอบหลุม เทลงในซองเยลลี่3ครั้ง คนประมาณ1นาทีให้เข้ากัน เทใส่ถาดพิมพ์ทันที ก่อนเยลลี่เซตตัว หากเยลลี่จะมีอยู่3สี มีสีเหลือง สี
แดงฟ้า
แล้วก็สี
ฟ้า
ฟ้าสีเหลืองนี่คือสับปะรด สีแดงคือสตรอเบอรี่สีฟ้าคือ
สีแดงสตรอเบอรี่
mix fruit ซองด้านบน แล้วก็เอาน้ำนะครับ ใส่ตรงนี้ให้ปริ่มๆขอบด้านบน แล้วก็เท 1 2
แล้วก็คนๆให้เข้ากัน
นี่
ว่ะ3
3เยลลี่มันเริ่มเซ็ตตัวแล้ว อันนี้เป็นรส mix fruit นะครับ mix fruit คือ
นี่ แล้วก็เท ผสม
โอ้โห นี่อันนี้เป็นรสสับปะรด อ้าวเต็มแล้ว อ้าวเต็มแล้ว
สวยมาก
นี่
วิ่งอ่ะ
ได้แล้ว อันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็น7นาที โอเคเนาะ
โอ้ no
เดี๋ยวมาดูกัน
อยู่บ้านแล้วจะอยู่บ้านแล้วจะ อยู่บ้านแล้วจะ อยู่บ้านแล้วตอนเที่ยงบ่ายจะตอนเที่ยงบ่ายจะ ตอนเที่ยงบ่ายจะ ตอนเที่ยงบ่ายอยู่กับครูจะ อยู่กับครูจะ อยู่กับครูจะ อยู่กับครูกินนมกันจะ กินนมกันจะ กินนมกันจะ กินนมกัน
มา นี่ได้แล้ว
ได้ดิ
ว้าว
ว้าวแล้วก็มาเทผงท็อปปิ้ง
มันเซ็ตตัวแล้วโรยปั๊บเม็ดเล็กปลาโลมาออกมาแล้ว โอ้
สวยอ่ะน้องก็ไม่จะกิน
โอ้
ไม่เป็นสีสวย โอ้สีสวย
ว้าวเอา อ๋อ
ตักกินตรงนี้ก่อนเลย ต่อไปให้พี่เกดกินนะ
ว้าว
กินเลยน้องก็เป็น
ว้าว
รามือ
อ้าว ใช่แล้ว
อืม
อืม
อร่อย
เป็นรสชาติอะไร รสอะไร
เดี๋ยวมันจะออกหวานๆแล้วก็อมเปรี้ยวๆ จะกินเลยไหม ต่อไปนะพี่เกดต้องซีพี่
เอาค่อยๆเข้าปากอ๋อ อืม
อร่อยมาก
อืมว้าวอันนี้ลองไม่ใส่เม็ดโอ้โห อืม
ต่อไปพี่เกดบ้างค่ะ
อร่อยไหม อร่อย เกซี่
ไม่
เกซี่ลองเอง
มันเลย
ว้าว
หมดกันแล้
หมดไปแล้ว
ว เป็นไงคะเพื่อนๆ อร่อยไหม ลองเอาไปทำคนเดียวได้เลยนะคะ พี่เกดทำอร่อยมากๆมันเละหมดเลย ไปทำกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เลิฟแม่คะ